โอ้สวยมากเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอยู่นี่เลยครับ เขาป้อมครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากบรรยากาศสวยงามมาก ตอนแรกผมนึกว่าผมอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะฮะที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอเกาะสมุยนะครับเขาเรียกว่าเขาป้อมนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะงงว่าเราอยู่เกาะทำไมถึงมีเขาสวยงามขนาดนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้พามาดูเขานะฮะผมพามาดูเราเอ้ยไม่ใช่ วันนี้ผมพามาดูรถยนต์ MU-X นะครับ วันนี้ผมพามาแนะนำการขับรถเกียร์ออโต้ลงเขานะครับ ขับอย่างไรให้ปลอดภัย ขับอย่างไรให้ประหยัด และการสึกหรอของรถน้อยลงครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วเมื่อกี้นะฮะว่าการขับรถเกียร์ออโต้นะครับในการลงเขา โดยเฉพาะที่ลงเขาเป็นระยะทางยาวๆนะครับ เราก็จะเห็นข่าวกันอยู่บ่อยๆนะครับ เราจะเห็นว่ารถที่ขับลงมาเนี่ยเกิดอาการเบรกแตกนะครับ เบรกไม่อยู่นั่นหมายความว่าเพราะว่าการใช้เกียร์ออโต้นะครับ ถ้าเราวิ่งอยู่ที่เกียร์ D แล้วเราปล่อยลงเนินเนี่ยรอบเครื่องยนต์และก็ความเร็วเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเร็วขึ้นเกียร์มันจะเปลี่ยนตามความเร็วของรถ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมีเทคนิคนะครับ ง่ายๆ ครับอย่างที่ผมบอกว่าเกียร์ออโต้ปัจจุบันนะครับ มันจะมีทั้งเป็นเกียร์ออโต้ที่มันเป็นตัวฝั่งที่เราจะเห็นตัวหนังสือว่าจะเป็น P R N และก็ D นะครับที่เราขับกันอยู่ปกตินะครับ แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งทางขวามือนะครับคือจะเป็นบวกและลบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการเราขับลง ขับลงเขาหรือลงเนินหรือลงเนินชันๆนะครับ เราก็มาใช้ฝั่งที่มันเป็นบวกลบนี่นะครับ เพราะว่าบวกลบมันเปรียบเสมือนคล้ายๆเกียร์ manual นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้เนี่ยถ้าถ้าเป็นเกียร์ออโต้มันไม่มีคลัตช์เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าเกียร์ฝั่งที่มันเป็นบวกลบเนี่ยผมเรียกง่ายๆนะฮะเพราะว่ามันสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ลดเกียร์ได้ตามที่เราต้องการนะครับ ถ้าเราใช้เกียร์ออโต้ที่ฝั่งตัว D นะครับ เวลาเราลงเนินเนี่ย รถความเร็วมันเปลี่ยนนะครับ เกียร์ก็จะเปลี่ยนเป็นเกียร์สูงทำให้ความเร็วมัน ยิ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เราต้องเบรกอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราเบรกตลอดเวลาเนี่ยผ้าเบรกมันจะร้อนมันจะไหม้นะครับ จานเบรกก็จะแดงนะครับเขาเรียกว่าอาการเบรกแตกนะฮะคือเบรกไม่อยู่นะครับ เราจะเห็นข่าวกันอยู่ประจำนะครับ โดยเฉพาะที่สถานที่ท่องเที่ยวเช่นภูทับเบิกนะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมมาแนะนำให้นะครับ ในการลงเขานะฮะลงเขาระยะยาวๆ หรือลงเขาทางชันๆให้เปลี่ยนมาเป็นบวกลบ แล้วก็คลิกมาที่เกียร์ต่ำนะครับนะฮะคลิกมาที่เกียร์ต่ำนะครับ แล้วเราก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ระบบ Engine Brake นะฮะใช้ระบบ Engine Brake ในการเบรกนะครับ เราก็จะไม่ต้องเบรกอยู่ตลอดเวลานะฮะเราอาจจะเบรกเป็นช่วงๆในช่วงจังหวะที่มันเป็นทางโค้งที่ใช้ความเร็วน้อยๆจริง ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ผมรับรองเลยว่าคุณขับรถลงเขานะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ และก็อีกทำให้ประหยัดผ้าเบรกนะฮะผ้าเบรกไม่สึกหรอหรือสึกหรอน้อยกว่าที่เราขับใช้เกียร์ดีและเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนคลิป หน้านะฮะผมจะ มาแนะนำในการใช้เกียร์ออโต้ขึ้นเขานะครับ เพราะว่า เกียร์ออโต้ขึ้นเขาก็อีกปัญหาหนึ่งสำหรับคนใช้เกียร์ออโต้มือใหม่ๆนะฮะ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับในการขับรถลงเขาโดยใช้เกียร์ออโต้อยากขับขี่ยังไงให้ปลอดภัยนะครับกับอีซูซุสาขาเกาะสมุยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับนายไข่แดงผู้ชายแหลงกลางนะครับ ก็กราบขอลาแล้วเจอกันคลิปหน้าในการใช้เกียร์ออโต้ขึ้นเขาอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ